โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
คนลง
เดี๋ยวพี่มานะ
คนโย
ครับ
คนโยเป็นอะไร
ไม่เป็นไรครับ
ลุงอย่าไปคิดมาก ลุงอย่าไปเครียด ลุงรู้ไหม
ปกติ
ลุงมีอะไรลุงถามหนูได้ มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ ถ้าลุงคิดมากเรื่องอะไรลุงบอกหนู หนูดูกับพี่เจนตลอดหนูดู
ครับลูก
ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
แป๊บนึงนะ
อ้าว
มีสูงทุกเวอร์อะ
ไม่โอเคเหรอ
ลุงบอกว่าแป๊บหนึ่งค่ะ
โอเค
ตกหลุมรักคุณอีกแล้ว
ไม่ได้อะไรเลยน่ะ โอ้โหเอาไปฟักยัง ทำไมไม่เอาไปฟักอ่ะ
ร้องเพลงให้ดาฟังเดี๋ยว ลองยอมจำนวนเพลงอะไรนะอะไรโจรโจรแล้วนะ แม่ ร้องไม่รู้ร้องเป็นไหมนะทุกคน เดี๋ยวหนึ่งเราต้อง
โอเคครับ
หาเนื้อกัน
โอ้ย
ต้องยอมจำนนต่อหลักฐานที่ถูกกล่าวหานั้นคือเรื่องจริงอันนั้นเฉียบพลันไม่ทันทิ้งของกลางยังคาหัวใจ เธอเอาดวงใจใส่มือฉันแล้วบอกว่ามันไม่ใช่ของใครมัน เฮ้ยร้องไม่ถูก
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
กับฉันก็กอดกับฉัน
เอาเลย
ปากบอกกับฉันว่ามีแค่เราอยู่กันที่รู้ว่าเธอมีเขา ก็ถูกเล่นน้ำว่าชอบของรักที่เธอให้มา ร้องไม่เป็นอ่ะ ทุกคน หนูจำเนื้อเพลงไม่ได้แล้วร้องได้แค่นั้นอ่ะ ร้องไม่เป็นหนาท่อนอื่น รักที่เธอให้มามันไม่เคยเป็นของฉันร้องไงวะ รักที่เธอให้มา มันไม่เคยเป็นของฉันเนาะ มาหลอกว่าเรารักกัน
เกลไปไหนต่อลูก
ทั้งที่นั้นมีขอบ
นะลุง
ไปไหนต่อลูก
ไหนลุงเป็นอะไร
ผมไม่ได้เป็นไร
ลุงเป็นลุงก็บอกว่าเป็นสิ
ปกติดีครับ <laughs>
เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง
เป็นไรลูกไม่ได้เป็นไร
โอเคค่ะ พี่บ่าวน่ารักจังเลยลุง
ดีแล้วลูกอยู่ด้วยกันนานๆนะ
ค่ะ ฮิ คุณลุง
ครับ
เป็นอะไรอะนั่งกอดเขาทำไม
แค่เหนื่อยนะลูก
ต้องฟังรอบหนึ่งก่อนนะ
ลุงเป็นไรทำไมถึงเหนื่อย ใครทำ
ไม่มีใครทำหรอกลุงทำตัวเองคิดมาก ไปเฉยๆนะ
แล้วลุงเหนื่อยเรื่องอะไร เชื่อหนูสิ ว่า ลุงอาจจะเหนื่อยตอนนี้แต่สุดท้ายมันก็จะคุ้ม นะคะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอก
ก็รู้ลูก
มาเดี๋ยวหนูร้องเพลงให้ฟัง
โอเคครับ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากคาเร็วเกินไป
ทำไม จากกันเร็วเกินไป
บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้านไหม
ฟังไหมน่า
หรอ
หนู
อ้า
เขาเป็นอะ
ว หนูจะร้องเพลงให้ลุงฟังเนี่ย
เพลงอะไรนะลูกขออีกทีลูก
ลุง หนูร้องให้ลุงฟังไงเมื่อกี้
บัวลอยอะนะ
ค่ะ ลุงไม่ชอบเหรอลุงเอาเพลงอะไรเดี๋ยวหนูร้องให้ฟัง ลุงอยากฟังเพลงอะไร หืม ลุงอยากฟังเพลงอะไรเดี๋ยวหนูร้องให้ฟังต่อให้หนูร้องไม่ได้หนูก็จะร้องให้ได้
เธอไม่ได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียว
เธอไม่ได้สอนให้ฉันแล้วเธอสอนอะไรอ่ะ
อ้าวเขาอยากฟังไหมนี่
เธอไม่ได้สอน เธอไม่ได้สอนลุงจะฟังไหมเนี่ย เธอไม่ได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียวมันคือเพลงของใครอ่ะ
ฟังลูกฟัง
ใครอ่ะมีด้วยเหรอเพลงน่ะ
มีดิลูก
หนูร้องไม่เป็น
เปลี่ยนเพลงอื่นก็ได้
ลุงไม่เอาเพลงไม่เศร้า เธอไม่ได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียว กลับมาบอกวิธีฉันก่อนมาสอนฉันก่อนวิธีการอยู่
อยู่ข้างๆครับ
คนเดียว
รักมึงเบา
ไม่มีอะไรจริงๆพี่ผมอยู่ในเหตุการณ์
เออมัน <sighs> หลายๆเหตุการณ์หลายๆอย่างมันทำให้กูคิดเฉย
เหตุ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ผม
เราต้องห้ามท้อนะ
ไม่รู้เลย
ๆไม่ได้ท้อ
อย่ารุนท้อ
ลุงไม่ได้ท้อเลยลุงแค่ไม่รู้
มาเดี๋ยวร้องให้ฟังจริงๆลุง
ลุงแค่ไม่รู้ตัวเองเฉยว่าลุงอยู่ในสถานะไหนทำไปเพื่ออะไร แล้ว สิ่งที่ลุงทำมันดีหรือไม่ดีหรือ
มันดี
นึกออกปะ
มันดี
ไม่เห็นจะรู้สึกแบบนั้นเลย
รู้สึก
ผมว่าถ้าสุดท้ายแล้วผมว่า ถ้าสำเร็จผมว่า รักกันจริงรักกันนานแน่นอน
<laughs>
คือมันก็คิดตั้งแต่มันครบ
จริงเหรอคะ
21 วันไปแล้วเว้ยมันเขาเรียกว่าไงอะ ตอนที่คุยกันตอนนั้น เขาก็บอกประมาณว่า ถ้ามันครบ21 วันแล้วก็แบบอย่าหายไปได้ไหมอะไรเงี้ยแต่แบบกูแค่รู้สึกว่า แล้ว การไม่หายไปมันดีกับเขาหรือดีกับตัวกูเองวะอะไรเงี้ย นึกออกปะ
ผมว่าถ้าเขายังอยู่ยังวนเวียน
กูแค่ทบทวนตัวเองเฉย
อยู่เขาไม่ได้หายไปไหนหรอก
ไหนฟังโค้ดบาวดิ โค้ดบาวว่าไงโค้ดบาวอ่ะ
แต่พี่เจนก็ ทำตัวปกตินะคะลุง
ปกติก็ดีแล้วลูกลุงไม่ได้อะไรกับไม่ได้อะไรเฉยลุงแค่เหนื่อยกับตัวเองเฉยๆแบบคำพูดบางคำพูดอะไรเงี้ยมัน
แต่ลุงเศร้าไง
ก็ค่อนข้าง กระแทก ความรู้สึก นึกออกปะ
มันคำพูดไหนเหรอคะ ปกติพี่เจนก็กระแทกลุงตลอดใช่เหรอคะ
ไม่ลุงว่า ไม่รู้อะลุงว่าเซนส์ลุงมัน มันใช่อ่ะ ลุงเชื่อความรู้สึกตัวเองนะเพราะเมื่อวานลุงโดนคนโทรมาเช็คเว้ยว่าแบบว่า
ใครอ่ะคืออะไรใช่
ใครก็ไม่รู้อ่ะเป็นเสียงผู้หญิงแล้วก็โทรมาเช็ค ว่าแบบ หนูมาตามหาพี่สาวชื่อแมรี่เจน แล้วก็พูดกับลุงประมาณว่าแบบ เออเป็นอะไรกันอะไรเงี้ยลุงก็บอกอ๋อไม่ได้เป็นอะไรกันอะไรเงี้ย มันก็แบบ feel แบบล้อลุงอ่ะ
แล้วทำไมโทรมาหาลุงอ่ะ
แต่ว่า ไม่รู้แล้วก็ส่งข้อความมา
แล้วลุงได้บอกพี่เจนไหม
ไม่บอกลุงไม่รู้จะบอกเพื่ออะไรบอกทำไม
เอาลุงไม่บอกพี่เจนอ่ะ
เนี่ยเขาก็บอกว่า สวัสดีครับใช่พี่แจ็คไหมครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็โทรมาแล้วลุงก็เลยพิมพ์ไปว่า ใครวะเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าวันนี้มีตีสู้ๆนะครับ ก็เลย ลุงก็เลยบอกว่าขอบคุณครับ เขาบอกความถึงความรักพี่จะแย่แต่รักแท้ไม่มีแน่นอนครับ
ผู้หญิงเหรอ
ใช่เป็นผู้หญิง
ใครวะน่ะ
ลุงก็ไม่รู้เว้ยแบบว่าโทรมาแล้วก็แบบ feel แบบ เหมือนเราอ่ะสมมติว่ากูโทรหามึงใช่ป่ะแล้วก็แบบว่า แบบเอ้ย หนูมาตามหาพี่สาวชื่อมิเกลแล้วก็แบบเป็นอะไรกันน่ะแล้วแบบบาวก็อยู่ในจุดกูอะที่แบบก็ไม่รู้จะตอบอะไรคนคุยก็ไม่ใช่ แฟนก็ไม่ใช่ ก็ไม่รู้จะตอบอะไรสถานะมันไม่มีอะนึกออกปะแล้ว
เข้าใจครับ
เออแล้วเขาก็บอกเออแบบ ไม่มีวันสมหวังหรอกเฮียอะไรก็แบบ feel มันล้อมึงอะเออกูก็เลยแบบ
อ่า
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วอยู่ดีก็แบบโทรมาหากูไง กูเลยคิดว่าเออแบบ เออหรือที่มันทุกพูดก็ถูกวะเฮียอะไรเงี้ย
ทำไมเขาถึงต้องทำถึงขนาดนั้นเลยอะ
ไม่รู้ไงคือกูไม่รู้ไงว่ามันคืออะไรแบบเออกูดูเหมือนตัวตลกเหรอแบบมึงอยากจะโทร้กูก็ไม่เคยไปยุ่งเฮียอะไรกับใครนะเว้ย
เฮ้ยทาเกเย่นมาเหรอ เย ทาเกเย่นมา
อ่ะฮะ
เออกูก็อยู่ในที่ของกูอยู่ในจุดของกูทำทุกอย่างของกูกูไม่เคยไปก้าวก่ายใครกูไม่เคยไปวุ่นวายกับชีวิตใคร แต่แบบ เออกูกลับโดนเฮียอะไรแบบเนี้ย นึกออกปะ
อืม หิวใจร้องไม่เป็น ร้องท่อนอื่นไม่เป็นร้องแต่ท่อนกลางเป็นอย่างเดียว
พี่คิดว่าพี่ยังจะไปต่อไหมล่ะหรือว่าพี่อยากพอแล้ว
อยากเป็นขี้พ้า
ไม่มัน คือก
ถูกโค้ดูเบาว่าไปโค้ดเบาอะ
ไปได้เว้ยแต่แบบกูแค่
ลองดูโค้ดเบาเรานะคะ
ไม่ชอบที่ใครมันต้องมายุ่งเหี้ยอะไรกับชีวิตกูอะบอลนึกออกปะเหมือนแบบ เหมือนมึงจีบเกลหรือว่าแบบเออมึงคุยกับเกลแล้วแบบอยู่ดีแม่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แบบมาล้อมามึงจะล้อทำเหี้ยอะไรอยู่ใกล้ๆกูตบปากแตกนะไอ้สัตว์ แต่แบบ
ก็จริงพี่
เออ
เรายิ่งพยายามอยู่ด้วยไง
ใช่คือกูก็ทำหน้าที่ของกูคือใครจะจีบใครจะเหี้ยอะไรคือกูไม่เคยไปยุ่งกูไม่เคยไปก้าวก่ายกูไม่เคยอยากรู้อยากจะเสือกเหี้ยอะไรกับใครเลยเว้ยคือถ้าวันหนึ่งสมมุติว่ามีคนจีบ
เดี๋ยวเรามาฟังโค้ดเบากันนะคะ
แล้วคุณเจนเขาเลือกกูก็แค่เสียใจของกูคนเดียวนึกออกปะกูไม่เคยไปเป็นเด็กปัญญาอ่อนไป ไล่ บูลลี่ใครอยากกระเสือกอยากรู้เหี้ยอะไรกับชีวิตใครอ่ะมันก็น่าจะรู้ว่ากูเป็นไงนึกออกปะ
เข้าใจครับ
เออกูก็เลยแค่ไม่ชอบการกระทำเหี้ยๆแบบนี้เฉยๆว่าแบบมึงทำเพื่อเหี้ยอะไรอ่ะ เออแค่นั้นเอง
ไม่น่ามีใครชอบ
แล้วกูก็ไม่ตามหาด้วยนะว่ามันเป็นใครมันคือใครมันเหี้ยอะไรมัน ให้มันจบๆไปเหี้ยก็เรื่องของมัน แต่กูคิดว่าการกระทำแบบนี้มัน ดูทุเรศไปหน่อยแค่นั้นเอง
คนนั้นเขาชื่ออะไรอ่ะลุง
ใครเหรอลูก
ที่โทรมาหาลุงอ่ะ
ไม่รู้อะลุงถามก็ไม่บอกชื่อก็คือแบบเหมือนโทรมาล้ออะโทรมาแบบโทรมาล้อโทรมาเช็คอย่างเดียวเลยอะ ลุงก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือใครมันอะไรแต่ว่าก่อนที่จะโทรมามัน เหมือนน่าจะเจอไอ้เพียวมั้งไอ้เพียวแก๊งเราอะเบา แล้วมันก็ขอเออแบบประมาณว่าแบบที่กูถามไอ้เพียววันนี้นะก็คือว่า
ครับ
มันบอกว่าเออมีผู้หญิงอะมาถามมันที่แลนด์หรือที่แถวแถวแลนด์นี่แหละแล้วว่าแบบเออรู้จักแบบแมรี่เจแบบพี่แมรี่เจนอยู่ไหนอะไรเงี้ย กูก็เลยอ่ะ เออมันก็บอกว่าเออแบบไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ถามถามไปถามมามันก็เลยแบบ ถามประมาณเหี้ยสักอย่างนี่แหละไอเพียวมันก็เลยแบบวอลถามกูว่าแบบเออแบบพี่แจ็คเบอร์อะไรอะไรเงี้ยกูก็นึกว่ามันขอกูก็เลยให้มันไป แล้วมันก็ พักเดียวแล้วก็สายเนี้ยก็โทรเข้ามา
แล้วทุกวันนี้พี่ยังจำเสียงเขาได้อยู่ไหม
จำได้ถ้าได้ยินกูจำได้เลยถ้าแบบได้ยินผ่านหูกูหรือแบบมาพูดใกล้ๆกูจำได้เลยอะเสียงกูจำแม่นเลยอะ
ถ้าเจอ
เสียงแบบไหนอะลุง
เสียงผู้หญิง
ผมว่า
เด็กมันจะเด็กก็ไม่เด็กอะมันแต่มันไม่ได้เสียงแบบเสียงคนปกติอะเหมือนแบบ feel แบบ
น่าจะเป็นคนใกล้ตัวเขาปะถ้าเขาพูดกล้าพูดขนาดเนี้ย
ไม่รู้ว่ะกูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครมันทำเพื่ออะไรหรือว่า
จริง
คือใครแล้วจะมาทำกับกูทำไมรู้จักกูก็ไม่รู้เหี้ยอะไรเงี้ย กูก็เลยแบบเออแม่ง เฮ้ยใครข้าวไม่เต็มปะเอาไปอันเด
อืม หนู 462
ว่าไงบัส
จะได้ไปพัก
มา เดี๋ยวหนูช่วยลุงเอง
ผมว่าน่าจะคนใกล้ตัวแหละถ้าพี่จำเสียงได้สักวันถ้าเขาอยู่ด้วยกันผมว่าเรียกเขามาคุยเลยดีกว่าถ้าเจอนะ ว่าทำไม ถึงมาพูดแบบนั้นหรือว่าโทรมาแบบนั้นมันเป็นเรื่องของคนสองคนไง
แต่คนที่อยู่ข้างคุณเจนกูไม่เคยได้ยินเสียงนี้เว้ยไม่ว่าจะฮานะหรือลูกคุณเจนหรือใครกูไม่เคยได้ยินเสียงเนี่ยที่อยู่กับเขาอะ กูว่าไม่ใช่อะ
ไม่ใช่คนใกล้ตัวพี่เจนเหรอ
ใช่ลุงว่าไม่ใช่ มั่นใจ1,000,000%ว่าไม่ใช่คนใกล้ตัว
ไหนลุงเอาเบอร์มาดิ
นะ
อืมใช่ ลองโทรกลับเรานัดเขามาไหม
143880
ให้เกลโทรอ่ะ
143แล้วก็
880
โทรเราแบบลองนัดมา
เอ้ยน้ำเต็มปะเปล่าในตัว
ผมว่างหนึ่งครับ
ต้องหนึ่งวะต้องใช้สามวะ เลขอะไรเปล่า
413ครับ เอ้ย416 416
เกลน้ำเต็มไหมลูก
หนูน้ำน่าจะไม่เต็มนะลุง462เขาไม่รับอ่ะลุงเขาอยู่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันลุงโทรมาเมื่อวานอ่ะแต่ลุงก็ไม่ได้บอกใครหรอกแต่วันนี้ลุงแค่รู้สึก fail fail เซ็งเซ็งก็เลยแบบก็เลยเล่าให้ฟังอะตอนแรกลุงกะไม่ได้ จะบอกใครหรอก
ผมว่าเคลียร์เลยก็ดีครับ ถ้าเจอนะ
คือกูก็ <laughs> เขาเรียกอะไรกูก็รู้ตัวเองสำเนียกตัวเองอะว่ากูไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรกับเขากูแม่งไม่รู้จะแบบ ถ้าเป็นก
มันก็เข้าใจได้พี่เรื่องนั้นนะแต่
ู เมื่อก่อนกูคงจะแบบ บ้าอาละวาดอะไรเงี้ยแต่กูรู้สึกเหมือนมันโตขึ้นนะกูก็แบบอยากอยู่ของกูเงียบๆอย่ามายุ่งกับกูเลย
ผมไม่รู้ว่าเขามาพูดอย่างนั้นว่าอยากปกป้องคุณเจนหรืออะไรแต่แบบควรให้เกียรติกันหน่อยอะในมุมมองผมนะ
เกลียดแบบไหนก่อนพี่
อืม
เกลียดแบบไหนเกลียดแบบไหนพี่วาวเกลียดยังไง พี่วาวจะใส่อย่างเดียวเลย พี่ว่า
ไปแรงเขียวไหมพี่
ได้ไปดิ
ถ้ามี
ว่าไงเกล
เลี้ยงเสร็จกันเลย
คนมาทำอย่างนั้นกับพี่มั่งอะ
พี่ว่ามันไม่ควรอ่ะความรักมันขึ้นอยู่กับคนสองคนนะให้เขาจัดการกันเองเถอะว่า
ถูก
ว่าถ้าเขาจะไม่รักเราหรือไม่รัก
เออ คือถ้าเขาจะไม่เลือกกูกูก็จะอยู่ของกูเฉยๆเว้ยกูก็ไปมีวิธีที่ทำให้ตัวกูเองแบบ
เออ
ใช่
อยู่ของกูได้อะนึกออกปะแต่แบบ
อันนี้ถูก
การกระทำแบบนี้มัน
ถ้าไม่ใช่คำพูดมาจากพ่อจากแม่อะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันดู ทุเรศอะ
พี่ไม่โอเคเลยถ้ามาจากเพื่อน
เออ
ญาติพี่น้องอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นพ่อแม่พูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เข้าใจได้แหละแต่ อันนี้ใครก็ไม่รู้จักเพื่อนก็ไม่รู้
ใช่ คือถ้าเป็นมึงมาแบบล้อกูแบบอะไรเงี้ยกูก็ยังรู้สึกมันอาจจะตลกมันดูพี่น้องกันเพื่อนกันอะไรเงี้ยแต่แบบไอ้เหี้ยนี่ใครก็ไม่รู้แล้วมึง
มัน พอเข้าใจได้คนรู้จักกันอ่ะ
ไม่รู้วะ
เราไม่รู้ไงว่าเขามาในเจตนาแบบไหนด้วย
ใช่ แบบแล้วกูก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแล้วเขาก็ไปขอเบอร์อะไรก็ไม่รู้มาจากใครแล้วก็สุดท้ายก็โทรมาหา
เอาลุงก็ถามพี่คนนั้นดิที่ขอเบอร์อะ
ถามแล้วแต่ว่าไอ้เพียวบอกว่าเพียวไม่รู้ไม่เพียวบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นใครคือมาถึงเขาก็มาถามที่
เพียวน่าจะจำไม่ได้
ผมสีอะไรลุง
แลนด์ลูก ไม่รู้เลยอ่ะ
เราต้องสืบนะเรื่องเนี่ย
ลุงแค่ไม่อยากเอา
ต้องจัดการนะลุง
หนูว่าไงก็ว่างั้นนะ
เรื่องจัดการเลยอย่าให้รู้ว่าแม่งเป็นใครนะ
เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งเป็นใคร
แต่ไม่ค่อยมีใครมายุ่งกับพี่เจนหรอกนะลุง
ไม่รู้อะลูก
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันอะ วันนี้เรามีคนสมาชิกเล่นลูปเยอะมาก
บูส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  โอเค
<laughs> อยากเล่นนะเปล่า
แต่กูอะสงสัย
สงสัยใครพี่
อย่างเดียว ว่าแม่งมันรู้เรื่องชีวิตกูได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
ใครๆก็รู้เขารู้กันทั้งเมืองแล้ว
ไม่ใช่อ่ะลูกมันไม่ใช่อ่ะคำ ไม่รู้อะ ลุงมีความรู้สึกว่า มันต้องมีคนที่เป็นคนบอกให้มันโทรมา
เขาก็น่าจะรู้เรื่องนี้เยอะ
นึกออกปะเออมันต้องรู้เรื่องชีวิตกูด้วยเว้ย
พอสมควรอ่ะ
กูถามว่าคนถ้ามันอยู่เฉยๆมันจะมาโทรถามจะมาโทรล้อกูคือเหี้ยมึงนึกความเป็นจริงดิมึงนึกออกปะ
ก็จริงแหละอยู่ๆจะมาล้อ
ไอ้เหี้ย เอออยู่ดีๆมึงถ้าแบบอ่ะถ้าลุงไม่ได้ให้เกลโทรหาไอ้อ้วนอย่างเงี้ยหนูจะโทรไปล้อมันเรื่องอะไรนึกออกปะ
ได้ไง ใช่
มันต้องมีคนเล่าหรือมันต้องแบบอะไรสักอย่างเว้ยคือความเป็นจริงอ่ะ
เออมันก็จริงนะ ไม่งั้น ถ้าเป็นเดวเดี๋ยวก็คงไม่ล้อหรอก
ใช่คือแบบ อ่ะสมมติว่าเนี่ยบาวคบกับเกลแล้วถ้าแบบไม่ใช่กูอยากจะเช็คหรือสมมติกูชอบเกลแล้วกูอยากจะเช็คว่ามึงเป็นใครกู แล้วกูจะมาโทรหามาโทรล้อมึงจะมาโทรมาบูลลี่มึงจะโทรมาดูถูกจะมาด้อยค่ามึงทำไมวะ แบบ
ก็ถูกพี่
ก็ขอให้ไม่มีวันนะแล้วมันไม่มีวันสมหวังหรอกเหี้ยสักอย่างเนี่ยคำพูดมันนะแต่กูจำแบบ มันเป็น feel ประมาณเนี้ย
มันไม่รับมือถือด้วย
อาจจะไม่อยู่หรือเปล่า
ช่างมันเถอะตายห่าไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เป็นผู้หญิงด้วยนะประเด็น
ป่ะ กลับแลนด์ดีกว่าป่ะ
<laughs>